นี่ ชุดแรกเป็น นี่ จอยอันเล็กนะครับ น่ารักเลยนะ เมื่อวานนี้นะครับ มีสินค้าจากทางฮ่องกงส่งมานะ อยู่ในกล่องที่ใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็ลุงแมวก็ยุ่งๆนะครับ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรนะ ก็รับกล่องสินค้ามาแล้วก็เอามาวางไว้ที่บ้านนะครับ ปรากฏว่าวันนี้เปิดออกมาก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็คือว่า โอ้โหเขาส่งมาให้เยอะมากเลยครับผม เป็นอุปกรณ์ของ Nintendo Switch หมดเลยนะที่ทำโดย Hori นะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงแมวเนี่ยก็เลยอยากจะมาทำวิดีโอแบ่งปันความรู้สึกนะครับ สบายๆ เช้าวันเสาร์นะ ว่าเขาส่งอะไรมาให้บ้างนะครับ แล้วก็มาดูแพ็กเกจน่ารักน่ารักกัน อันแรกเลยนะครับผมก็คือนี่ชื่อเขาอยู่ข้างหลังนะ Hori Pad Mini นะครับ ก็เป็นจอยขนาดเล็กนะ ลายปิกาจูนะครับกับ Eevee สวยมากนะครับ สวยมากเลย ด้านหลังก็เป็นสีเขียวแบบนี้ สวยจริงๆ เป็น Hori Pad Mini เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นลายปิกาจูนะฮะ สวยมากๆนะ แล้วก็แพ็กเกจเขาทำมาดีรู้สึกเลยว่าจริงๆ เก็บไว้ในกล่องแบบนี้ไม่อยากแกะเลยอะ ดูลายนะครับ 025 ปิกาจู แล้วก็เป็นกราฟิก น่ารักมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าให้น้องๆ หนูๆ ใช้นะ Mario Super Mario นะเขียนตรงนี้นะครับ Super Mario สีแดงนะข้างหลังเป็นสีแดงหมดเลย โอ้ สวยมากๆ เอาวางด้วยกันนี้แบบว่าสวยสุดๆเลยนะครับ แบบนี้นะ โห อันนี้เป็นจอย Mario นะครับ เป็น wireless เลยนะ Hori Pad Super Mario Edition นะครับ เป็น wireless ได้ 10 เมตร มี gyroscope ด้วยนะ แล้วก็ชาร์จโดย USB-C ในกล่องมี USB-C มาให้ด้วยนะครับถ้าเทียบกันก็คือตัวนี้เป็นที่ลุงแมวมีอยู่นะ อันนี้ก็น่ารักกว่าเยอะเลย เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ ว่ามันแตกต่างกันแบบไหนยังไงบ้าง ถนัดมือหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ในเชิงลายนี่กินขาดไปแล้ว Legend of Zelda Breath of the Wild นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Hori Pad for Nintendo Switch เป็นลาย Legend of Zelda เลยนะ ตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเราไม่ชอบแบบเป็น D-pad นะ ให้มันเป็นปุ่มย่อยๆ แบบนี้ก็ได้ แล้วก็เอา D-pad ไปเก็บข้างหลัง เป็นรูปลิงก์แล้วก็ด้านหน้าก็เป็น Legend of Zelda for Switch มีโลโก้ Zelda ด้วย โอ้ เหมาะกับการใช้กับ Nintendo Switch OLED ที่กำลังจะมาถึง <laughs> ตัวนี้อาจจะไม่มีลวดลายนะครับ แต่ว่า ถ้าใครเป็นสายเกมต่อสู้ Super Mario Bros. Ultimate เงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะ Hori Fighting Commander นะครับ ลุงแมวก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะ มาลองใช้กันนะครับ ว่านี่เขาก็บอกว่า มีปุ่ม เพิ่มเข้ามานะครับ ถึง 6 ปุ่มนะ ด้านหน้า แล้วก็ปรับโหมดได้ ด้านข้างก็เป็นคำว่า Switch แบบนี้ for Nintendo Switch ไม่ใช่นะ คนละลายนะ คนละแบบ กันเลยนะครับ เป็นรูปมาริโอกับเบลเซอร์ใช่ไหม แล้วก็มีลาย สลักนะ เป็นตัว ปีศาจนะ ตัว monster นะครับ ในเกม Super Mario ด้านข้างก็จะมีรูปเบลเซอร์ นี่ ก็ ด้านนี้ก็จะมีรูปมาริโอนะครับ แล้วก็เหมือนกันเลยนะ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าไม่ชอบ D-pad นะ เอามาเป็นปุ่มกลมๆแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เก็บได้ที่หลัง จอยเลยนะ for Nintendo Switch Super Mario ชื่อเขาชื่อว่า Hori Pad for Nintendo Switch Super Mario นะชื่อตรงนี้ อันสุดท้ายเลย น่าสนใจมากนะครับ เป็นเบ็ดตกปลานะสำหรับ Nintendo Switch นะครับผม จอยคอนใส่ด้านนี้ อันนี้เป็นด้ามถือนะครับ แล้วก็ ถ้าดูเห็นไหมเนี่ยต้องมองงี้นี่ อันนี้เป็น ที่หมุน นะ ไม่แน่ใจว่าในนี้มีตัวเกมมาให้ไหมนะ เดี๋ยวเรามา แกะเล่นกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์สนุกๆวันเสาร์ตอนเช้านะครับ ก็ขอขอบคุณทาง Hori ด้วยนะ ที่ส่งของมาให้ลุงแมวเยอะแยะมากเลยนะครับ ผมก็สนุกตามาก ก็เอามาทำวิดีโอแบ่งปันกันนะครับ แล้วลุงแมวก็จะค่อยๆทยอยนะครับ แกะแล้วก็ลองใช้นะ แล้วก็มาแบ่งปันความรู้สึกนะครับ ในช่วงป้ายยาก็ติดตามกันได้ ใครที่สนใจสินค้าเหล่านี้นะครับ ก็มีลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกนะครับผมใต้วิดีโอก็ไปคลิกไปซื้อหากันได้เด้อ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงละ20 บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะซื้อของลายลุงแมวนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เหมือนกันนะหรือว่าถ้าใครอยากจะ donate นะครับก็สามารถโอนเงินมาที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่าน ก็จะถูกส่งไปให้น้องกระต่ายนะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจลุงแมวนะขอบคุณที่ดูแมนจบนะครับขอให้มีความสุขวันเสาร์ตอนเช้าแบบนี้นะผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ